ที่นี่ครับเจ้าของสวนปาล์มครับเขาปลูกปาล์มไว้จำนวน 15 ไร่ อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ามีปาล์มอายุ 8 เดือน ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่มาตั้งแต่ปาล์มเรียกว่าเริ่มต้นปลูก แล้วเขาบอกว่าปาล์มเนี่ยปัญหาเริ่มต้นก็คือต้องทำโครงสร้างปาล์มให้แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกไป เรื่องของเรื่องก็คือต้องทำให้ยอดแข็งแรง และที่สำคัญถ้ายอดไม่แข็งแรงแมลงจะมากัดกินใบ ซึ่งใบของปาล์มเนี่ยครับเป็นที่ชื่นชอบของแมลงมาก ถ้ากัดกินไปโครงสร้างต่างๆ ก็จะเสียหายวันข้างหน้าครับทลายปาล์มก็จะเล็กลง ผลของปาล์มก็จะเล็กลง ผลผลิตที่ได้ก็เรียกว่าสูญเสียเสียหายกันทีเดียว วันนี้ครับมาดูแลปาล์มตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะเติบใหญ่ไป 3 ปี 4 ปีให้ผลผลิตมากมายมหาศาล เรารู้ไหมว่าปัญหาของปาล์มเล็กอะมันมีอย่างไร
มีเยอะปัญหา
มันมีอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะ
แมลงใหญ่ด้วงลงยอดอย่างเนี้ย
ตั้งแต่เล็กๆเลย
ครับ
อ๋อมันชอบยอดอ่อนอย่างนั้นเหรอ
ครับชอบยอดอ่อน
ถ้ายอดอ่อนก็เหมือนคนเนาะ
ครับ
ชอบอะไรอ่อนๆ <laughs> แข็งๆเรามันไม่ค่อยดีนะ
ครับ
เหมือนกัน ดังนั้นทำไมเราไปสนใจเรื่องยอดอ่อนของต้นปาล์มว่าถ้าโดนแมลงกัดกินแล้ว ในอนาคตมันจะเกิดการเสียหายทางผลผลิตครับ
โครงสร้างของปลามันเสียหาย
ยอดปาล์มเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของใบต่อๆไปถูกไหมครับ
ครับ
ใบมันก็จะปรุงอาหารเก็บอาหารไม่ดี ถ้าใบแรกๆเขายอดแรกๆเนี่ยโดนแมลงกัดกินแล้ว ก็เรียกว่าใบมันก็จะไม่ยาวต่อไปถูกไหมครับ
ครับ
ยอดก็สูญเสียหายการเจริญเติบโตก็ลดลงไป
ลดลง
ถูกไหมครับ